แปด สิงหาคม ท่านอ้น วัชรเรศร วิวัชรวงศ์ ได้เดินทางไปทำบุญเลี้ยงเด็กและร่วมบริจาคสิ่งของที่มูลนิธิเด็กอ่อนในสลัม ในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอ เจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ สุขุมวิท แปดสิบแปด มีการเผยว่าเมื่อประชาชนในชุมชนทราบข่าว ก็มาต้อนรับท่านอ้นเป็นจำนวนมาก และพร้อมใจเปล่งเสียงทรงพระเจริญ แต่ท่านอ้นได้บอกกลับไปว่า อย่าใช้คำนี้ เราไม่ได้มีฐานะนั้น ไม่ต้องบอกกราบ พร้อมยกมือไหว้ประชาชน นอกจากนี้ท่านอ้นได้ให้สัมภาษณ์เปิดใจกับสำนักข่าวต่างประเทศที่ติดตามไปทำข่าวด้วยว่า ที่ได้กลับประเทศไทยมาครั้งนี้ ได้รับการต้อนรับที่อบอุ่นจากประเทศนี้มานาน ยี่สิบเจ็ด ปี ถือเป็นฝันที่เป็นจริงที่ได้กลับมา ตั้งแต่ก่อนเครื่องลงแล้ว มองจากบนเครื่องบิน ก็รู้สึกตื้นตันและมีสำนึกถึงพระคุณของประเทศชาติอยู่เมืองนอกมานาน แต่ไม่เคยลืมเลยว่าเราเป็นคนไทย ไม่เคยลืมความสำคัญของวัฒนธรรมไทย อยู่เมืองนอก ผมก็ใช้เวลาส่งเสริมวัฒนธรรมไทยให้ฝรั่งรู้ว่า เรามีมรดกอันล้ำค่า เป็นสมบัติของประเทศเรา กลับมาเมืองไทยครั้งนี้ก็อยากจะหาความรู้มากขึ้น เพื่อไปเผยแพร่วัฒนธรรมของเราในต่างแดนต่อไป ดีใจมากที่ได้กลับมา ขอบคุณครับ วันนี้วัชรเรศร วิวัชรวงศ์ อาจติดต่อกับสมาชิกราชวงศ์ไทยหลังจากใช้ชีวิตลี้ภัยในต่างประเทศมา สามสิบ ปี ยังไม่ชัดเจนว่าท่านอ้นได้เข้าเฝ้าพ่อหลวงรัชกาลที่สิบหรือไม่ แต่ที่แน่ๆ การกลับมาเมืองไทยครั้งนี้ท่านอ้น วัชรเรศรจะได้รับอนุญาตจากกษัตริย์ให้เข้าเฝ้าสมาชิกราชวงศ์ โดยเชื่อว่ารัชกาลที่สิบจะทรงฟื้นฟูสถานะของพี่น้องวิวัชรวงศ์ทั้งสี่คน การกลับมาครั้งนี้ถือเป็นก้าวแรก ต่อไปพี่น้องวิวัชรวงศ์ทั้งสามจะเดินทางกลับประเทศไทยในเวลาอันใกล้นี้